ครับตอนนี้จะพา ทีมงานนะครับไป หาเดินชมตลาด นะครับหาอะไรทานสักหน่อยนะครับว่า จะมีอะไรทานบ้างนะครับ เดินเร็วๆเสร็จเดี๋ยวก็รถชน ที่ฉันมั่ง
ซื้อกินก่อนนิดหน่อยเราบีบเสร็จแล้วก็มากินใหม่
ใช่
หิวเยอะแล้ว
โอ้ โห โอ้เต้ามีปลาท่องโกด้วย อันนี้ประเภทยำฮะ ตลาดกำลังจะตั้งตลาดกำลังจะตั้งหม้อยังไม่
หอมอะไรวะ
ยกลงจาก
โอ้ยโดน
ยังไม่ยกหม้อลงจากรถเลย
นี่ตายไปนี่ไงอยู่ข้างใน
ข้างในเยอะแยะเลย
เดินดูก่อนอย่าเพิ่งเซ็น อุ้ยนี่เจอแล้ว
ตื้อเลยอ่ะ ต้องใส่น้ำแข็งใส นี่ดูแลมานี่เลยวะ 35,000 ก็60
35,000
ก็60เฮ้ยอ๋อมัน4 เมตร1 ลูก
เฮ้ยไม่ใช่
นี่ดีกว่าปลาหมึก
30,500เฮ้ยเขาเรียกไงวะ
30,000
30,500 30,500ละ
เนี่ยพี่เก็บซื้อเก่ง เราหาอะไรกินก่อนดีกว่าเฮ้ยแต่ปลาหมึกก็น่ากินว่ะ
โอ้นั่นก็น่ากินว่ะ What is it? อุ้ยข้าวจีนี่ไงข้าวจี
อันนี้เสร็จอันนี้เสร็จแต่ปลาบออันนี้ไม่
เออเนี่ยโต
แล้วก็เอา
สี่เลย
หมูปิ้งไม้หนึ่ง เป็นเท่าไหร่
จีไง
ข้าวเหนียวปิ้งขนมข้าวจี่คือไอ้ที่เรากินตอนขนมปังอ่ะ
อ๋อเหรอ
ฮะ
เฮ้ยมีเน็ตได้ไงวะ
แป๊บเดียวเด้อ
มันดังตึ้งแตงตึ้งแตงอ่ะ
ไปซื้อผ้ามาเมื่อกี้นี่นะ มันเอาวงเงินเต็ม
อันนี้เผ็ดมากไหม
ไอ้ทำในห้างขาย
เผ็ดหลาย
กา
เผ็ดหลายเผ็ดหลาย
อยู่ ริมถนนเหรอริมทางเหรอ
เบอร์โทร
อันนี้คือ
เป็นซิมเน็ต
ข้าวเหนียวปิ้งอะฮะ
ไอ้ค่อยสิส่ง QR เจ้าแล้วเจ้าอันโอนให้ค่อยในเด้อหูค่อยมันโอนบ่ได้
อันนี้ยังไงครับเนี่ย
เงินเต็มว่าซั่นนี่
ไม้หนึ่ง4,000 สองไม้8,000
ถ่ายรูปส่ง QR ให้
สามไม้หมื่นได้ไหม ใช่ปะ หมื่นปะ
แม่ค้าหยิบมีดทำไม แม่ค้าบอกต่อยแม่ค้าล้วงมีดแล้ว แทงก็ที
เดี๋ยวนะ3 วันเท่าไหร่12,000เท่ากับ12,000
รับเป็นเงินบาทนะครับ
เลยแหละเฮ้ยเออพี่มี20,000เฮ้ย2,000
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ว่าอันนี้แสน
เนี่ย2,000ได้อะไรกิน
อะไรวะ
มีกระซ่า
เดี๋ยวนะ เท่าไหร่วะเนี่ย
ไม่ก็อันนี้ใส่ปลาร้า
40,000เด้อค่าเข้า
เอาเปล่าเป็น
20,000เท่าไหร่นะ20,000
อันนี้
สามอัน20,000
หาได้หาไหม20,000เอาโบเพชร
ไม่อันนั้นได้
20,000
เออนั้นอันนี้อีกสามอันก็ได้ ก็กิน
20,000ครับ
เออแบ่ง นี่ห้า
เอาอันนี้20,000
แล้วด้วย
จ้ะ
เจ้าแมนได้หาเอาหาบ่
แถมบ้างสิครับอุ้ยมาไก่
เขาเพิ่งจะขายไปต่อไอ้แยะ แม่ค้าอยู่มีดไหมอ่ะ
ใจร้าย
แม่ค้า
ไรน้อยเดียว
เดี๋ยวไปติดตามตัวเองที่ในช่องนะ ในช่อง YouTube นะ Happy เจี๊ยบ Channel
ต้องรีบดูนะคนที่ทำคลิป ใกล้จะไม่อยู่ ใกล้จะไปแล้ว นี่อันนี้อร่อยนะลองดูดิอันนี้พี่เจี๊ยบลองดูเนี่ยอ่ะเหมือนกันนี่หว่า
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
อันนี้เผ็ดใช่ไหม
อ่ะ
เผ็ดที่ปลาร้าเผ็ดเนี่ยกินเด็ด แต่เผ็ดเนี่ย
ไม่ใช่หรอเอา เดี๋ยวไว้กินพรุ่งนี้เช้าด้วย
โอ้ร้อนต้องกินร้อนร้อน
อืม
ไม่อร่อยเนาะ
แซลมอนด้วย
มันกินอย่างไร นะ แล้วกินอิ่มเลยนะ นี่ปลา เอออันนี้มันข้าวเหนียวเหรอ
ข้าวเหนียว
เออมันร้อนร้อนอร่อย กินกับพวกนี้ก็อร่อยปลา
เดี๋ยววิ่งเสร็จแล้วค่อยมาเดินใหม่ ได้อีกเยอะแน่นอน
หมดละ อันนี้อะไรคือไส้อั่ว
เนื้อหมูต่างๆ ตรงนี้เป็นอะไร
ตัวนี้เป็นอ้วนเมียเจ้า
ผม
อันนี้เป็นม่ำออกส้มๆค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
นี่เนื้อวัว
ไม่เผ็ด อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
นี่ผมอ่ะ
เผ็ดมากไหม
โอเคครับเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด
เหรอ แหละ
อันนี้เป็นอย่างนี้
นี่เป็นอ้วนเครื่องเพชร อันนี้เครื่องเพชร
อันนี้12,000
แห้งบอก
ฮะ
12,000
กิน
เอาอันนี้ตอนอันนี้ตอน
เขารับเงินไทยเหรอวะ
แบบลาบเนื้อ
อันนี้ดิ
นี่อันนี้น่ากินอ่ะ อ๋อเส้นละ12,000เหรอ
แน่
12,000นี่ตกเท่าไหร่วะ
เป็นละ 12,000
20 รับเงินไทยนะ
เอาดิไม่เทียบเอากี่เส้น
แบบกินเส้นเดียว
เอาที่ไหน
ไม่ต้องหั่นเลยนะ
มันถูกไหม
ไม่ต้องไม่จะกินเลยนะไม่เอา
ไม่หั่น
นะหั่นเป็นสองชิ้นเลยหั่น
จะโชว์ว่าฟันดีว่างั้นเถอะ
ไม่อยากกินนี่ไงก็กินเดี๋ยวเห็นไหม
เป็นเท่าไหร่
อะไรคะ ได้น้ำกิน ข้าวเหนียวไหม ไม่เอาข้าวเหนียว
เราจะกิน
กินข้าวปิ้ง
ไหนที่บอกผมนะนี่เหรอ
นี่ออกขมๆมานี่ออกส้ม
มันหนาวไงเมื่อคืนแล้ว
ได้อะไรอันนี้คืออะไรข้าวจี่
ข้าวเหนียวปิ้งก็บอกข้าวเหนียวปิ้งไม่ใช่ข้าวจี่
มันไม่ใช่ข้าวจี่บ้านเราใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อร่อยปะคะ
ก็โอเคนะ
ก็เลย
ลองดูลองดู
เปลี่ยนชุดแล้ว
เดี๋ยวเขาโกหกได้
แต่เมื่อคืนหนาวก็จริงๆนะ
มันก็
มันเหมือนข้าวจี่เลยพี่เจี๊ยบ
ขับรถต้องจอดเอาเสื้อแขนยาวมาใส่
มันก็แปลกๆดี
พวกนี้หลับกันสบาย
หนูเอามาให้ดูเฉย
ระวัง
ที่จะเอาอันขมหรือเอาอันไม่ขม
ไม่เอาไม่เอาพี่ไม่กิน
ไม่รู้พอหลับไปจอด
ไม่กินแล้ว
พี่กินนะ
นอน2 ชั่วโมงเลยอ่ะ
ไม่ใช่เราที่เป็นไส้กรอกครับแต่ว่าน่าจะเป็นแบบ
ไม่ไหวกันเหนื่อย
เขาเรียกว่าอะไรตรงเนี้ย
เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
อร่อยเมนูอะไรล่ะครับ
อันนี้
ข้าวจี่
ข้าวเหนียวปิ้ง
ขออนุญาตถือให้
อันนี้เราเรียกหม่ำแล้วไส้กรอกหม่ำ
กินได้กินได้
แซ่บไหมแซ่บไหมครับ
แซ่บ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 
ครับกินก่อนเลยครับ มาช่วยถือให้
มีแต่คนหยิบมาให้พี่เจี๊ยบเห็นไหม
ใช่ใช่หยิบมาเพื่อถ่ายพี่เจี๊ยบจะถ่ายตัวเองไหมจะถือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไก่ย่างร้านนี้เหรอ
บ้านเราร้อยนึง
เราได้เมนูจะมีขมกับอัน ที่ขมที่เที่ยว
อ๋อขม มันขมมันไอ้นี่มันใช่ไหมอะไรนะไส้ไอ้นี่เหรอไส้แก่
ไม่
อ๋อนั่นคือ
ไม่จะกินก็คิดกลัวกินไม่หมดไง ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
แสนหนึ่งแสนค่ะ
ตัวละแสนตัวละแสน
ตัวละแสน
กี่บาทวะ คิดดิ
บ้านเจ้า
ร้อยกว่าบาท
บ้านค่อย
เท่าไหร่คะ7 กีบ
แสนกีบ
อ๋อแสนกีบ
หารด้วย640
ของพ่อ640
ผมเจอไปชิ้นหนึ่งน้ำตาไหลเลย
อร่อย
เผ็ดมาก อันนี้ชิ้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้16ตัวนี้18
16 18 16,000
16,000
16,000 16,000 16 18มันต่างกันยังไงอะ ฮะ อันนี้ไส้เผือกเหรอ
สาลีแล้วก็มะพร้าว เอาไหม
บ้าบินแน่อันเท่าไหร่
อุ้ยมะพร้าวดีกว่าเอามะพร้าวชิ้นหนึ่งอันนี้ก็16 16
ก็ต้องตัดเลย
ไม่จะมา